สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นเศรษฐีพันล้านนะคะคำว่าพันล้านนี่นะคะ ดูนะคะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ นี่นะคะกลีบใบใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ นะคะ เป็นไม้ประดับบ้านนะคะ บ้านไหนปลูกไว้นะนะคะคำว่าเศรษฐีนะคะ มันก็สมคำบอกเล่าอยู่แล้วว่าต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ ต้นเศรษฐีพันล้านนี่นะคะ เป็นใบนะคะที่อวบนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ต้นนี้ค่ะ เศรษฐีพันล้านเนี่ยค่ะ เป็นต้นที่ปลูกง่ายมากนะคะ ในการแพร่พันธุ์นะคะ หรือการเพาะพันธุ์นะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีนะคะ พอดีตรงนี้ร่วงหมดแล้วนะคะ มันจะมีกลีบๆตรงนี้แหละค่ะ เราก็เอาเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาตรงนี้นะคะ เด็ดออกเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ เด็ดออกนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ นะคะ แล้วเราก็เอาไปโรยนะคะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตรงที่มีดินนะชุ่มฉ่ำนะคะ นี่นะคะ มันก็จะร่วงนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะร่วงออกมา เนี่ยนะคะ เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะร่วงออกมาเป็นเม็ดๆ หลังจากนั้นเราก็แยกนะคะ ทำใส่กระถางก็ได้นะคะ หรือจะแยกลงดินเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นเม็ดๆที่อยู่เกาะตามนี้นะคะ ตามขอบๆเนี่ยนะคะ เนี่ยตามขอบนี้นะคะ เราก็จะลูดลงมานะคะ อันนี้มันร่วงนะคะ มันร่วงหล่น แล้วก็ เด็ดจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เด็ดจากตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรากเห็นไหมคะ ปลูกง่ายค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาไปลงกระถางเนี่ยนะคะ รากมันนะคะ ที่มันร่วงออกมาจากเนี่ยนะคะ ลำต้นแล้วใบเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นะคะ พอมันร่วงออกมาใช่ไหมคะ เราก็นำอันนี้นะคะ ไปนะคะ ฝังดินก็ได้ค่ะ หรือจะปลูกใส่กระถางก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ที่เราแยกออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราใส่ปลูกกระถางก็แค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำการไปใส่ตรงดินนะคะ ใส่ดินนะคะ เราก็ปลูกมันก็ได้นะคะ ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ย ต้นของมันนะคะ เนี่ยมันจะออกดอก ออกลูกปลูกง่ายๆ ลักษณะแบบนี้แหละค่ะ นี่มันร่วงนะคะ นี่มันร่วงหล่นลงมานะคะ นี่นะคะ ปลูกง่ายค่ะ นะคะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ สวยงามไหมคะ ต้นอวบๆนะคะ รดน้ำ แรกๆเราก็รดน้ำบ่อยหน่อยนานๆเข้านะคะ รดบ้างไม่รดบ้างก็ได้นะคะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ มีไว้นะคะ มีโชค มีลาภนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขึ้นชื่อคำว่าเศรษฐีนะคะ มันก็เป็นเศรษฐีพันล้านอยู่แล้วนะคะ กลีบดอกกลีบใบใหญ่ๆ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เพาะพันธุ์ก็ง่ายค่ะ มันก็จะร่วงออกมาตรงนี้แหละค่ะ แหลมๆนี่ค่ะ มันจะมีเด็ดๆออกมา มันก็ร่วงใส่กระถางแล้วมันก็จะขึ้นยอด แตกออกมาลำต้นเล็กๆนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามชุติมาพรผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ